สวัสดีครับทุกคนวันนี้สอนหาผ้าคลุมหนวดดำอันแบบนี้เลยนะนี่ระดับ cosmic ด้วยนะครับ เป็นเครื่องสวมใส่นะ ดมผ้าทำนะทุกคน พาทำ ขั้นตอนแรกนะครับ เราต้องมา ปลดล็อกเกาะอันนี้ก่อนนะครับ เกาะส่วนบนนะ ต่อมานะครับให้เราแบบ มาตรงนี้นะครับนี่มาตรง quest ลูฟี่นะครับ เราต้องทำ quest ของลูฟี่ไปถึงสักพักนะครับ ถึงเราจะมาได้เนาะ quest ลูฟี่ผมก็ยังไม่จบเลยนะครับ มันให้หากุญแจ5ดอกนะครับ ซึ่งมันจะให้เราเข้าไปในนี้นะ นี่ตามนี้เลยนะครับ แต่ ผมไม่แน่ใจว่าวิธีผมเป็นวิธี bug หรือเปล่านะ ผมจะบินขึ้นไปตรงนี้นะ นี่ขึ้นไปนะบินขึ้นไปเลยนะครับ ผมหากุญแจ5ดอกไม่ได้นะครับ แล้วผมมาเจอ ของอยู่ในนี้นะครับ นี่อยู่ในนี้นะครับ แล้วกล่องก็จะอยู่ในนี้ครับ ถามว่าผมเข้าไปยังไงอ่ะผมก็แดบเล่นๆนะครับ เนี่ยนะดูนะดูเอาใหม่นะ ผมแดบเข้าไปนะครับ เนี่ย แดบเข้าไปเล่นๆเนี่ย เผื่อมันมีทางอ่ะทุกคน แล้วผมก็เข้าไปที่จริงเว้ย แล้วก็ได้กล่องเลย นะครับผมได้มีจริงๆเนี่ย แต่ทำไมรอบนี้ผมเข้าไม่ได้วะ เอาใหม่ดิ นี่เห็นไหม เราจะเข้ามานะครับ แล้วเราก็รับกล่องตัวนี้นะครับ แล้วเราก็จะได้ skin ในแบบนี้แบบชิวๆเลยโอ้ แค่นี้นะครับ เจอกัน